Camry 2.0G คันนี้ปี 2019 นะครับ รถปลดประจำการจากหน่วยงานรถมือเดียวป้ายแดงผู้บริหารใช้มือเดียวเลยนะครับ สภาพดี รถเกรด A เลยนะครับ คันนี้หน้าเดิมหลังเดิมน็อตฝากระโปรงหน้าหลังไม่มีขยับนะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะ เป็น Camry 2.0G ปี 2019 ใช้วันละ 60 กิโลนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 110,000 นะครับ ประมาณนี้ ปีหนึ่งใช้ประมาณ 20,000 กิโลใช้น้อยมากนะครับ คันนี้รถปลดประจำการจากหน่วยงานเข้าศูนย์โตโยต้าทุกระยะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime ไฟตัดหมอกแบบ LED กระจังหน้าเป็นแบบสี two-tone มีมาให้แบบนี้เลยครับ ตัดด้วยสี บรอนซ์ทึบๆนะ ค่อนข้างจะมีเสน่ห์และโฉบเฉี่ยว ยางหน้าหนาตึบครับ ยังใช้งานได้ดีอยู่ ล้อแม็กขอบ 16 ดิสหน้าดิสหลังนะครับ กระจกมองข้ามพร้อมไฟเลี้ยว กุญแจเป็นแบบ Keyless Master นะครับ ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อย ตัวนี้ มี blind spot monitor ที่ กระจกมองข้างด้วยนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังเป็นแบบ 4 จุดนะ คาดหลังกลาง Camry เนี่ยสีเดียวกับตัวรถพร้อมด้วยโลโก้ Camry ติดมาให้นะครับ 2.0G ชัดเจนสวยงามนะครับ คันนี้ใครมองหาไปใช้งานอยู่ รถใช้น้อยเข้าศูนย์บริการโตโยต้าทุกระยะ ถือว่าคุ้มค่ายางหนายางใหม่นะครับ รถรักษาอย่างดีภายในสวยๆ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูโดยรอบคันเลย ว่าความสวยโฉบเฉี่ยว โดดเด่นเป็นยังไงครับ ป้ายแดงขายอยู่ที่1.4 ล้านนะ วันนี้เราขายอยู่ที่ 699,000 ราคาหายไปจากป้ายแดงกว่า 50% นะครับผม เดี๋ยวมาดูโครงสร้างภายในห้องเครื่องห้องโดยสาร ใต้ภายหลังฝากระโปรงหลังนะครับเดี๋ยวพามาดูโครงสร้างภายใต้ฝากระโปรงหน้ากันนะครับ ฝาโปรงหน้าแบบเดิมๆนะไม่เคยถอดนะครับเรียกกันว่าน็อตไม่ขยับนะครับคันนี้ไม่มีชนหน้าไม่มีชนหลังนะ สติกเกอร์ยังอยู่ครบสวยงามนะครับโช้คอัพฝากระโปรงยังใช้งานได้ดีปกติ น็อตฝากระโปรงหน้าหลังเดิมไม่มีขยับ ซอกเดิมมุมเดิมนะครับ แล้วก็ตัวนี้เดิมด้วย นะ เบ้า ฝากระโปรงหน้าขวานะครับ เบ้าโช้คนะ เบ้าโช้คเดิมจุดเดิมมุมเดิมจุดน็อตเดิมซอกเดิมมุมเดิมทั้งหมดนะครับ น็อตฝากระโปรงหน้าไม่เคยถอดนะ เนี่ยดูจากตัวนี้ บ่งบอกได้เลยครับ รถไม่เคย มีอุบัติเหตุแน่นอน รถสวยนะครับ ประวัติศูนย์เช็คได้เลยโตโยต้านะครับ ล้อแม็กขอบ 16 ยางยังหนาตึบอยู่เลยนะครับ อันนี้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟหน้าใส่กริป สีเนี่ยเต็มร้อยเลยนะครับ กระจกมองข้าง พร้อมเติมมุมอับสายตามีมาให้ไหมระบบ PSM เดี๋ยวผมปิดเปิดให้ดูตอนสตาร์ทเครื่องนะครับคันนี้ได้มองเห็นได้ชัดนะ สีเต็มร้อย สันคมเหลี่ยมมุมรถเนี่ย 100% เลยนะ ไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ แผงข้างประตูมาแบบใหม่ๆนะ memory เบาะประตูเบาะคนขับด้านหน้าขวาแบบ 2 จุดนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าและกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้ง 4 บานนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าหน้าซ้ายขวานะ มีแอร์ lumbar ดันหลังให้ด้วยนะครับ เบาะดำใหม่ๆจากโรงงานนะ ตัดด้วยแถบสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ memory เบาะด้านหน้า 2 จุดเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้เกียร์ออโต้นะครับ สามารถเล่นเกียร์ลงเกียร์ด้านลงเขาได้นะ cruise control มีมาให้นะครับ push start smart entry หน้าจอพร้อมกล้องถอยแอร์เป็นแบบ 3 โซนนะครับ ด้านหน้าซ้ายขวาและด้านหลังนะครับ กระจกมองข้างนะครับ กระจกมองหลังนะ กระจกมองหลังเป็นแบบออโต้นะครับ ตัดแสงอัตโนมัติ ประตูทั้ง 4 บานเดิมหมดนะ กระจกเดิมทั้งคันนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนของโตโยต้าแท้ ก็คือโครงสร้างในเกรด A 100% เลยคันนี้นะครับ ฝ้าไม่มียันนะครับ ไม่มียุบไม่มีย่น ใหม่ๆแบบนี้เลยนะ ม่านบังแดดด้านหลังมีไม้ครบ เดี๋ยวเปิดปิดให้ดูกันนะครับ แอร์หลังมีมาให้นะ ที่ชาร์จแบต 2 จุดนะ เป็นแบบ USB 2.1 นะ fast charge ด้วยนะครับ เบาะหลังใหม่ๆ กิ๊บๆแบบนี้เลยนะครับ ล้อหลังขอบ 16 นิ้วนะครับ พร้อมดิสหลังนะ ความเดิมของซอกเดิมมุมเดิมด้านหลังเดิมกิ๊บเลยนะครับ เนี่ยฝากระโปรงหลังแบบเดิมๆจิกไปแล้ว เป็นรอยเล็บนะครับอ่ะผมให้ดู จิกไปแล้วจะเป็นรอยเล็บนะครับ นิ่มๆนิดนึงนะ แอบดูน็อตฝากระโปรงหลังนะครับนี่ ไม่มีแกะนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยน็อตฝากระโปรงท้ายซ้ายขวาไม่มีแกะ ฝากระโปรงหลังเดิมนะ หน้าเดิมหลังเดิมครับ รถโครงสร้างดี ที่เพชรยนต์รับรองเลยขายแต่รถเกรด A ดีมีคุณภาพ แล้วผมก็มารีวิวให้ดูในรถสวยคันนี้เลย ด้านหลังเนี่ยถุงก๊อฟ3ใบโดยสบาย อันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ มียางอะไหล่นะ มียางอะไหล่มาให้ด้วยนะ ตัวนี้ ยางอะไหล่เป็นล้อแม็กลายเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ด้านหลังเดิมๆนะ กาวเดิม กาวหลังเดิมนะ ไม่มีกาวยาใหม่ เพราะว่ารถไม่มีชนหลังนะครับ โครงสร้างเดิมทั้งหมดนะครับ รถสวยๆคัดสรรเซ็นเซอร์ถอยหลังแบบ 4 จุด ไฟท้ายหลังไม่กิฟต์นะเดี๋ยวผมให้ดูไฟท้ายเต็มๆแบบโฉบเฉี่ยวกันไปเลยนะครับ นี่ ไฟท้ายด้านหลังใสๆใหม่ๆโลโก้ 2.0G เซ็นเซอร์ 4 จุดมีมาให้ครบถ้วนนะครับ คาดกลางสีเดียวกับตัวรถพร้อม ด้วยแคมรี่ติดมาให้นะครับ อันนี้เซ็นเซอร์ถอยหลังแบบ 4 จุด ไฟหลังไม่กิฟ ล้อขอบ 16 ลายอย่างสวยครับลายนี้นะ ม่านนะ ด้านหลังมีมาให้ เป็นแบบอัตโนมือนะครับ อันนี้ ดึงขึ้นมาได้เลยนะ ภายในใหม่มากครับ คันนี้ใครได้ไปใช้นะ ถือว่าคุ้มค่ารถใช้น้อยเข้าศูนย์บริการทุกระยะ โตโยต้าวิ่งได้เป็นล้านโลครับ ไม่ต้องกลัว คันนี้ 2.0G ประหยัดน้ำมันอย่างแน่นอนนะ เครื่องกำลังดีนะครับ ภายในตกแต่งด้วยลายไม้แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้มี Wireless Charger มาให้ด้วยนะครับ นี่ Wireless Charger นะ มีมาให้ครบถ้วนนะเกียร์ออโต้ เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้านะ เบาะคู่หน้า เป็นแบบไฟฟ้านะครับ เตือนมุมอับสายตา BSM พร้อมด้วยไฟเลี้ยว LED นะครับ ใครคิดว่าอยากได้รถแคมรี่ไปใช้ราคาต่ำจากป้ายแดงไปฝากครึ่ง รถปี 2019 ใช้น้อย ต้องคันนี้เลย เดี๋ยวผมแนะนำหน่อยนะ สามารถโทรหรือว่าไลน์ให้ผมได้ที่เบอร์ด้านล่างเลย 0912229932 นัดดูรถทดลองขับได้ที่ซอยเสรีไทย 68 นะ ถูกใจใช่เลยก็โทรมานัดมาได้นะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องดูเลขไมล์ภายในกันครับ มาสตาร์ทเครื่องนะครับ ดูเลขไมล์ภายในห้องโดยสารกันนะครับ ขออนุญาตขยายดูเลขไมล์นิดนึงนะ เลขไมล์ 116,573 กิโลนะ เข้าสู่ทุกระยะนะครับคันนี้สวยๆเลยพวงมาลัย multifunction พวงมาลัยนี่ใหม่นะ ผมบอกเลยไม่ได้หุ้มใหม่นะอันนี้ ใหม่มาจากโรงงาน แต่โดยความใหม่ของพวงมาลัยนี่ใหม่มากนะครับ memory เบาะมีมาให้2จุดแบบที่บอกเลยนะ แอร์ออโต้แอร์หลังมีมาให้ครบถ้วนนะครับปึ๊บกระจกมองหลังแบบ ตัดแสงไฟนะครับตัวนี้ ม่านบังแดดมีที่แต่งหน้าพร้อมไฟนะครับอันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนสวย แต่งหน้าได้ดีนะครับ มีไฟด้วยนะ Stop Start System มีมาให้ครบถ้วน ป้องกันการลื่นไถล ARC off นะครับ อันนี้เปิดฝาหลัง ฝาถังน้ำมันนะครับเบรกโคแบบมือไฟฟ้ามีมาให้นะเดี๋ยวมาดู Blind Spot Monitor กันนะครับที่วัดลมยางมีมาให้นะครับ จะขึ้นเตือนนะ ถ้าลมยางอ่อน เดี๋ยวมาตั้งค่ารถยนต์นี่ปุ๊บ BSM มีระดับเสียงด้วยนะ เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ เลือกระดับได้เลือกโหมดได้นะครับ ชัดเจนนะครับ ภายในสวยๆแบบนี้เลย wireless charger มีมาให้นะครับ แล้วก็เก็บของได้ด้วยนะ ด้านในสามารถเก็บของและเลื่อนออกมาเป็น ที่ชาร์จแบต wireless charger ได้นะครับ เบาะใหม่ๆเลยนะ ไม่มียุบแบบไม่มีขาดนะครับ คือเบาะยังใหม่อ่ะ ใหม่มาก ใหม่ทุกจุดเลยผมบอกเลย ใครมองหาคันนี้อยู่ คุ้มค่าสุดๆครับ ต่ำไปจากป้ายแดง 700,000 บาทอะประมาณ 750,000 ครับ ซื้อป้ายแดงไงก็ไม่ได้ส่วนลดเท่านี้ครับ เหมือนมีคนไปกระจายความเสี่ยงของเราไปแล้ว ซื้อไปใช้ยังไงก็ไม่ขาดทุนนะครับ ราคาโตต้าราคาแข็งแข็งมากนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสรุปรุ่นสีปีใหม่ให้ดูกันนะครับ ที่ผมมารีวิวในวันนี้นะครับ เป็น Camry 2.0 ปี 2019 เลขไมล์ 110,000 กิโล ใช้วันละ 60 กิโลนะครับ ปีละประมาณ 20,000 โลนะ ใช้น้อยเข้าศูนย์โตต้าทุกระยะทางนะครับ ป้ายแดงอยู่ที่ 1,450,000 บาทนะครับ วันนี้เราขายครึ่งราคาเลย 699,000 ลดไปจากป้ายแดงประมาณ 700,000 บาทประมาณนี้เลยนะครับ ทางเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ ส่งรถได้ทั่วไทยนะ สนใจโทร add ไลน์ ID หาผมด้านล่างได้เลย 0912229932 ผม 1 ยินดีให้บริการนะครับ สามารถนัดดูรถทดลองขับได้ที่ซอยเสรีไทย 68 ยังไงฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ในคลิปดีๆ คลิปนี้ของผมด้วยนะครับ